สวัสดีท่านผู้ชมและแฟนๆโซบายทุกท่านนะครับ พบกับโจ้กันอีกเช่นเคย และครั้งนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวโมเดลน้องใหม่จากทางค่าย Vespa นั่นเองนะครับ อย่าง Vespa GTS Super Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ I-GET ABS นั่นเองนะครับ กับโฉมสีขาวคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการรีวิวทดสอบครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการทดสอบขับขี่ทั้งวันเลยทีเดียว แล้วเจ้าโมเดลนี้จะมีสมรรถนะตอบโจทย์มากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับโมเดลนี้นะครับก็เป็นโมเดลน้องเล็กสุดของตระกูล Vespa GTS นั่นเองนะครับมีการดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนจากรุ่นก่อนๆมาในหลายๆจุดด้วยกันเริ่มจากไฟหน้าทรงกลมแบบใหม่นะครับท้ายมาแบบให้ใหม่เลยบังโคลนแล้วก็ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่องลมไฟท้ายมือจับคนซ้อนรวมไปถึงกระจกข้างนะครับเส้นสายลวดลายกราฟิกนะครับสีดำตัดกับสีส้มที่บังโคลนหน้าและด้านท้ายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะเนี่ยมีดีไซน์มาใหม่เพิ่มความสปอร์ตไปขั้นด้วยครับส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับจอ แอล ซี ดี นะครับสามารถปรับเซตตั้งค่าเวลาออกทริปเดินทางไกลหรือว่าจะดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันหรือว่าจะดูค่าต่างๆของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวส่วนประกับของตัวรถเนี่ยจะเป็นดีไซน์มาแบบโครเมียมมาให้เลยนะครับพร้อมปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับประกับฝั่งซ้ายนะครับจะพบกับปุ่มไฟเลี้ยวสวิตช์ไฟสูงต่ำนะครับปุ่มแตรสัญญาณนะครับแล้วก็ปุ่ม setting ค่าต่างๆส่วนด้านฝั่งขวานะครับก็จะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ่มเปิดล็อกตัวเบาะนะครับปุ่มเปิดปิดระบบ Start Stop นะครับแล้วก็ปุ่ม Anti Slip Regulation นะครับหรือ เอ เอส อาร์ นะครับซึ่งจะทำหน้าที่เป็นโหมด Traction Control ในตัวรถอีกด้วยนะครับ มาพูดในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับกับเครื่องยนต์สี่จังหวะสี่วาล์วหนึ่งสูบหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับซึ่งจะช่วย support ในเรื่องของการเดินทางไกลได้อีกด้วยนอกจากนี้รถคันนี้ยังมีระบบส่งกำลังของสายพาน ซี วี ที นะครับมาพร้อมกับความจุถังน้ำมันที่ หกจุดห้า ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าที่ สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบนะครับพร้อมแรงบิด สิบห้า นิวตันเมตรนะครับที่ หกพันห้าร้อย รอบก็ถือว่าให้มาตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีระบบ Start Stop นะครับที่เข้ามาช่วยตัวรถนะครับเพิ่มความประหยัดน้ำมันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงเวลาจอดไฟแดงเนี่ยตัวรถจะดับเครื่องยนต์ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดน้ำมันนะเนาะในส่วนนี้ มาต่อกันระบบช่วงล่างของคันนี้กันบ้างนะครับ กับโช้คแขนเดี่ยวไฮดรอลิกนะครับ ส่วนโช้คหลังเนี่ยจะเป็นโช้คสปริงคู่ สามารถปรับ preload ได้ถึง สี่ ระดับนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ให้มาทั้งล้อหน้าและล้อหลังนั่นเองนะครับ บวกกับยางขนาด สิบสอง นิ้วเท่ากันหน้าหลังเลย แล้วก็ขนาดยางหน้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ยางหลังขนาดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ดสิบ นั่นเองครับ มาพูดถึงในส่วนของเทคโนโลยีคันนี้กันบ้างนะครับ เห็นง่ายๆเลยเริ่มจากระบบไฟของตัวรถเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี รอบคันเลยนะครับ แล้วก็
หน้าจอ Analog แอล ซี ดี ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Vespa Mia เพื่อรับสายโทรศัพท์ได้อีกด้วยครับ
แล้วก็สิ่งพิเศษที่ให้มากับตัวรถนะครับ ระบบกุญแจอัจฉริยะกับ Keyless System ที่ให้มากับตัวรถนะครับ โดยไม่ต้องบิดกุญแจนั่นเอง เพื่อความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับระบบ Keyless เนี่ยยังใช้เป็นตัวค้นหารถหรือว่า Bike Finder ได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับกุญแจ Keyless อันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของปุ่มเปิดเบาะอีกด้วยนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ สามารถเปิดเบาะได้ทั้งสองช่องทางเลยครับ นอกจากประกับฝั่งขวาเนาะแล้วก็ยังรวมไปถึงกุญแจ Keyless อันนี้ด้วยครับ นะครับยังรวมไปถึงช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมาให้หนึ่งช่องนะครับในที่เก็บสัมภาระอเนกประสงค์นะครับ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยสามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ยังรวมไปถึงช่องเก็บของใต้เบาะนะครับ ขนาดใหญ่เลยสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ทั้งใบอีกด้วยครับ สำหรับ Vespa GTS Super Sport นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ I-GET เอ บี เอส นะครับ มีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน สาม เฉดสีนะครับ ได้แก่สีขาว โดยเปิดราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ยังมีอีก สอง สีที่เหลือนะครับ นั่นก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวมะกอกนะครับ โดย สอง สีนี้จะเปิดในราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมไปถึง Gift Voucher ที่ให้มานะครับ มูลค่า สามพัน บาท แล้วก็ชุด Welcome Kit นะครับ แล้วก็ Vespa Licensing นะครับยังรวมไปถึงบริการ Maintenance ฟรีให้อีกหนึ่งปีอีกด้วยครับ มาพูดถึง feeling การขับขี่บ้างนะครับ ก็ได้มีโอกาสขับขี่คันนี้นะครับ แบบเต็มพิกัดเลยทั้งวัน ทั้ง performance ทางตรงทางโค้งนะครับ เริ่มจากท่านั่งการขับขี่นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ท่านั่งการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าจัดองศามาได้เหมาะเจาะนะครับ เข่าเนี่ยไม่ชันจนมากเกินไป ตั้งฉากกับการวางเท้าเนี่ยได้อย่างเหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้การวางเท้านะครับ ก็ถือว่า นั่งแล้วเนี่ยเข่ามันก็ไม่ได้ชิดกับตัวแฟริ่งด้านหน้านะ ไม่ชนเลย ถือว่า มีการออกแบบดีไซน์มาให้ระยะห่าง มาได้พอสมควรนะครับ รวมไปถึง ตัวแฮนด์นะครับ ระยะแฮนด์ที่ไม่ได้กว้างมากนะครับพอเวลานั่งขับแล้วเนี่ยมาแขนจะไม่ยืดจนเกินไปหรือว่าไม่หักศอกจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องก้มหลังมากอีกด้วย พอพูดถึงในส่วนของมุมมองการขับขี่นะครับโดยตัวรถเนี่ยก็ถือว่าพอนั่งขับขี่เนี่ยสิ่งแรกที่ได้เห็นเลยก็คือตัวเรือนไมล์นะครับด้านหน้ารวมไปถึงกระจกด้านข้างเนี่ยไม่ค่อยบดบังสายตาเท่าไหร่สามารถอมองเห็นวิสัยทัศน์ได้ไกลเลยทีเดียวนะครับต่อกันที่ feeling ของเครื่องยนต์กันนี้บ้างนะครับกับเครื่องยนต์สี่จังหวะสี่วาล์วหนึ่งสูบหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีคันนี้นะครับให้มาแบบว่าคุ้มค่าการใช้งานเลย นอกจากนี้ตัวเครื่องยนต์นะครับก็ยังตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ซอกแซกในเมืองนะครับโดยวันนี้ผมได้ รีวิวในเส้นของศรีนครินทร์พัฒนาการก็ถือว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยก็รถเยอะเลยทีเดียวก็คันนี้เนี่ยสามารถ control ได้ง่ายเวลาซอกแซกในช่วงรถติดหรือระบบ Start and Stop เนี่ยที่เข้ามาช่วยในส่วนของ การดับเครื่องยนต์ในช่วงเวลาติดไฟแดงนานๆนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดน้ำมันไปอีกตัวด้วยจากการขับขี่เนี่ยก็รู้สึกได้ว่าตัวรถเนี่ยมีอัตราช่วงต้นถือว่าตอบโจทย์เนาะบิดติดมือเลยตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบเนี่ยออกตัวได้คล่องตัวแต่ผมชื่นชอบมากในช่วงกลางจนไปถึงรอบปลายตั้งแต่ห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับวิ่งยันหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยตัวรถพุ่งไหลแรงมากตอบโจทย์นะครับ เหมาะเจาะกับลุคสปอร์ตของโมเดลคันนี้อีกทั้งตัวรถยังให้ความคลาสสิกไปในตัวอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ระดับท็อปของ automatic ต่อกัน feeling ช่วงล่างนะครับ กับโมเดลนี้ที่ให้ความเป็นสไตล์ของรถสปอร์ตมาด้วยก็ได้ลองขับขี่ผ่าน ขึ้นสะพานเนาะแล้วก็วิ่งผ่านทางรอยต่อถนนยังรวมไปถึงหลุมต่างๆนะครับก็ถือว่า นุ่มหนึบเลยทีเดียว กับโช้คไฮดรอลิกแขนเดี่ยวด้านหน้านะครับแล้วก็โช้คหลังแบบสปริงคู่ซึ่ง feeling ที่สัมผัสได้นะครับระหว่างการขับขี่วิ่งขึ้นสะพานหรือผ่านรอยต่อถนนหรือพวกหลุมต่างๆนะครับถือว่าให้ความนุ่มหนึบซับแรงกระแทกได้ดีนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับค่าความแข็งอ่อนที่ใช้งานได้แบบตามต้องการของผู้ขับขี่ด้วยนะส่วนระบบเบรกก็ตอบโจทย์นะครับมีระบบ เอ บี เอส เนี่ยที่เข้ามาช่วยลดระยะการเบรกหรือว่าช่วงเบรกกระทันหันเนี่ยระบบเซ็นเซอร์ของ เอ บี เอส นะครับก็จะทำงานโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ safety การขับขี่ปลอดภัยและอุ่นใจด้วย ก็สรุปนะครับใครที่กำลังมองหา Vespa คันใหม่มาใช้งานนะครับผมก็ขอแนะนำรุ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ Vespa GTS Super Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ I-GET เอ บี เอส นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนทั้งรูปลักษณ์เฟรมใหม่แล้วก็ใช้เฟรม body ตัวเดียวกับเครื่องสามร้อยนะครับที่มีสมรรถนะแข็งแรงนะครับบึกบึนเลยนะครับการดีไซน์ก็ ติดอันดับท็อปในเรื่องของเอกลักษณ์สไตล์อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของขุมพลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เนี่ยตอบโจทย์การขับขี่แน่นอนนะครับ ทั้งในเมืองหรือว่าจะออกทริปต่างจังหวัดก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ระบบตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ keyless นะครับที่มีมาให้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็รวมไปถึงระบบ Start Stop แล้วก็ในตัวของ Traction Control ด้วยมีมาให้ครบเลยทีเดียวครับ กับค่าตัวที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผมมองว่าคุ้มค่านะ ก็ฝากแฟนๆ Superbike นะครับ ติดตามการรีวิวของผมได้ในคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารุ่นต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรนะครับ จากทางค่าย Vespa ก็อย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และครั้งนี้ผมโจ Superbike ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ